สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับพบกันยามเช้าวันนี้ครับ ตรงกับเช้าวันพุธที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณผู้ชมผู้ฟังอยู่กับรายการ Air Force Today นะครับ รายการที่นำเสนอข่าวและสาระความรู้เข้าถึงทุกเหตุการณ์ไปกับกองทัพอากาศ เพราะโลกใบนี้อยู่ใกล้คุณวันนี้ผมนาวากาศเอกวีรชนนรานุชครับ ผู้ชมผู้ฟังสามารถติดตามรายการ Air Force Today ได้เป็นประจำทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาโดยประมาณผ่าน สี่ แพลตฟอร์มครับ ช่องทางแรกก็เป็น ไอ พี ที วี ของกองทัพอากาศครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ที เอฟ ดอท ไลฟ์ ช่องทางที่สองเป็นเคเบิลทีวีของกองทัพอากาศ ช่องทางที่สามเป็นสถานีวิทยุในเครือข่ายของกองทัพอากาศทั่วประเทศนะครับ ถ้ากรุงเทพปริมณฑลก็ขึ้น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และช่องทางสุดท้ายครับเป็นช่องทางผ่าน Facebook Live นะครับ อาร์ ที เอ เอฟ Channel ครับวันนี้ครับผมมีแขกรับเชิญคนสำคัญที่จะมาพูดคุยกันหลังจากที่มีกรณีกองทัพอากาศนะครับเรียกกำลังพลสำรอง ซึ่งเป็นอดีตนักบินนะครับของกองทัพอากาศเข้ามารายงานตัวเพื่อปฏิบัติภารกิจการบินไปอพยพคนไทยในอิสราเอลวันนี้ผมไม่รอช้าครับได้เรียนเชิญท่านพลอากาศตรีวิโรจน์พญาน้อยผู้อำนวยการสำนักนโยบายและบริหารกำลังพลกรมกำลังพลทหารอากาศมาคุยกันในรายการครับสวัสดีครับพี่โอครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่โอมาตั้งแต่เช้าเราคงต้องเจอกันบ่อยหน่อยช่วงนี้เกี่ยวเรื่องกำลังพลกองทัพอากาศโอ้หลายคนสนใจมากครับพี่โอครับกับการเรียกกำลังพลสำรองโดยเฉพาะพี่ๆซึ่งเคยรับราชการอยู่ที่กองทัพอากาศแล้วก็ไปเป็นนักบินอยู่สายการบินพาณิชย์
อ่าได้ครับ ครับ
เรียกกลับมาได้ด้วยเหรอพี่
ได้ได้ครับ
นะครับเอาให้พี่โอเล่าให้ฟังหน่อยมีความจำเป็นยังไงจึงเรียกพี่ๆเหล่านี้เข้ามารับใช้ประเทศชาติครับ
ครับในในในส่วนของ พระราชบัญญัติกำลังพลสำรองนะครับปีห้าแปดเนี่ยได้ได้กำหนดไว้ชัดเจนนะครับว่าในส่วนของกำลังพลสำรองของของของเราที่มีอยู่เนี่ยสามารถเข้ามาปฏิบัติหน้าที่กับทหารประจำการได้
ครับ อืม อืม
นะครับ
อ๋อครับกรณีนี้ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนเป็นเรื่องสำคัญ
ได้ ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน
พี่เล่าให้ฟังหน่อยครับมันเกิดอะไรขึ้นครับถึงจำเป็นต้องเรียกพี่ๆเข้ามาฮะ
นะครับเรื่องเร่งด่วน นะครับ ครับก็ก็เราคงเห็น สถานการณ์ที่เกิดขึ้น
อืมอืม
คงคงทราบกันดีนะครับช่วงนี้ในในเรื่องของ
ครับ
กลุ่มกองกำลังของกลุ่มฮามาสเนี่ยนะครับ
อืม ครับอืม
มีการต่อสู้กับในส่วนของของอิสราเอล
ครับอืม
นะครับแล้วก็มีคนไทยของของพวกเราเนี่ยจำนวนมากนะครับที่อาศัยอยู่แล้วก็ไป
อืม ครับ
ไปทำงานที่นั่นนะครับไปทำงานที่นั่นจำนวนเป็นเป็นเรือนหมื่น
ทำงานอ่า อ่า ครับ
นะครับแล้วก็พอเกิดสถานการณ์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย
อืมอืม
นะครับมันก็
อยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้านอยากกลับบ้านนะครับก็ก็ก่อนอื่นผมต้องขอขอแสดงความเสียใจกับ
เออ อืม
ครอบครัวของของพี่น้องชาวไทยที่
ครับ
ที่เสียชีวิตไปด้วยนะครับกับส่วนหนึ่งที่ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่กับส่วนหนึ่งที่ที่ยังต้องต้องอยู่ที่อิสราเอลนะครับ
อืมครับอืมอืม ใช่ครับอืม อืมครับหลายคนก็อยู่ที่ค่ายอพยพนะครับอืมอืมอืม
ใช่ครับตรงนี้กองทัพอากาศเรานะครับโดยท่านผู้บัญชาการทหารอากาศท่านพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลเนี่ยก็เห็นความสำคัญของการช่วยเหลือคนไทย
อืม ครับ อืมอืม ครับ โอ้ครับอืม
เป็นเป็นความจำเป็นเร่งด่วนจริงๆนะครับในส่วนของกองทัพอากาศเราเนี่ยเมื่อเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ย
อืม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  ครับ
เราก็ปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นไปแล้วหนึ่งเที่ยวบิน
อืม หนึ่งเที่ยวบินอ่าโดยส่งเครื่องบินแอร์บัสไปอ่า
แต่ว่า จำนวนเนี่ย เราเรารับได้แค่ ร้อยกว่าคน
อืม
กับความต้องการที่
จะกลับ
มากถึงหกพัน
อ่า
ถึงเจ็ดพัน คนเนี่ย
ครับ
ทำให้เที่ยวบินต่างๆเนี่ยต้องต้องเพิ่มความถี่มากขึ้น
อ่าก็คือการทำภารกิจครั้งนี้ไม่ได้เสร็จเพียงแค่เที่ยวเดียว
ใช่ครับ
รัฐบาลได้มอบหมายกองทัพอากาศในปฏิบัติการในการรับคนไทยเพิ่มเที่ยวบินขึ้นมาอีกห้าเที่ยวบิน
ถูกครับ
ซึ่งตรงนี้เองจึงเป็นจุดสำคัญที่เราจำเป็นที่ต้องเรียกกำลังพลสำรองเข้ามาอืมอืมอืม
ครับ อ่าถูกต้องครับถามว่าเอ๊ะนักบินกองทัพอากาศเพียงพอไหมเพียงพอครับเพียงพอ
เอออ่า ครับอืมแต่ถ้าต่อเนื่องหลายๆเที่ยวแบบนี้เนี่ยมันมีกฎเรื่องของการพักผ่อนใช่ไหมอืมอืมอืม
ใช่ ใช่ใช่ครับว่าในการทำการบินต่างๆต้องพักผ่อนกี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม อืม อ่าตามเกณฑ์มาตรฐานเขาอืม
นะครับสำหรับเที่ยวบินของเราที่ไปเนี่ย
ครับ
นะครับก็เนื่องจากสถานการณ์
อืม
การสู้รบที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เส้นทางบินของเราเนี่ยต้องอ้อมขึ้นไปทางเหนือ
อืมอืม อืม
ก็ต้องใช้ระยะเวลาที่เพิ่มมากขึ้น
ครับ
พอไปถึง
อืม
รับคนไทยเสร็จเรียบร้อย
ไม่ได้พักเลยนะอืม
ครับ ก็ต้องบินกลับอีกอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัย
เออครับนะ ครับอืม
นะครับของพี่น้องประชาชนชาวไทย
อืมอืมและการปฏิบัติงานของนักบินเองด้วยนะครับนะ
ของของเราทุกๆคน และนักบินด้วยนะครับ
ก็เป็นเหตุผลสำคัญนะครับเพราะว่าการปฏิบัติภารกิจนี้มันเป็นภารกิจที่เป็นวิกฤตนะ
ใช่ครับ
และระยะทางการบินก็ไกลผมทราบมาคือ สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมงนะครับและพอไปถึงปุ๊บโหลดผู้โดยสารโดยสารเนี่ยอีกประมาณ
ถูกครับ
สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วก็บินกลับเลยเรียกว่าทำงานผมว่าไม่ต่ำกว่า
บินกลับเลยครับบินกลับเลย
สามสิบ ชั่วโมงนะพี่โอนะ
<laughs> ถูกต้องครับ
เออนักบินจำเป็นต้องพักเขาเรียกว่า cool rest ใช่ไหมฮะอืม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 ็
ครับ ใช่ครับ แล้วก ในในส่วนของของของการปฏิบัติงานต่างๆเนี่ยเราคำนึงถึงความปลอดภัย
อืม อืม
เป็นอันดับแรกเลยอันดับแรกเลย
ครับทั้งคนไทยทั้งเจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้วยนะครับอ่ะทีนี้เรามาเจาะลึกกันว่าในการเรียกกำลังพลสำรองตามที่พี่โอบอกพรบกำลังพลสำรองปี
อ่าถูกต้องครับ อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย
ครับ
วัตถุประสงค์หลักๆเขาทำเพื่ออะไรครับ
ครับหลักๆเลยเนี่ยก็คือเมื่อเกิดสถานการณ์
อืม
หรือเกิดวิกฤตการณ์ต่างๆเนี่ยเราสามารถเรียกกำลังพลสำรองที่มีอยู่ในบัญชีบรรจุกำลังของเราเนี่ย
ครับ อืม
มาปฏิบัติหน้าที่ได้
อ๋อครับอืม
อย่างตัวอย่างครั้งนี้ก็คือพี่ๆนักบินทั้งสองท่านเนี่ย
อืม อืมอืม
ท่านมีความพร้อมนะครับในการที่จะมาช่วยปฏิบัติหน้าที่กับกองทัพอากาศ
อืม ครับและผมทราบ
แล้วก็เป็นกำลังพลสำรองของของกองทัพอากาศเราด้วย
ครับ ผมทราบมาว่าการเรียกกำลังพลสำรองในแต่ละครั้งเนี่ยก็รู้แล้วแต่ต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทางนะอย่างพี่ๆนักบินสองคนที่มารายงานตัวเนี่ยต้องถือว่าเป็นผู้มีประสบการณ์
ถูกต้องครับ ครับ
เคยกับบินกับเครื่องบิน Airbus สามสี่ศูนย์มาโอ้หลายพันชั่วโมงนะเออ
โอ้หลายพันชั่วโมงครับ
นี่เราคือเราอยากได้อ่า
อยากได้แบบนี้แหละครับ
ครับอืมอ่า
ครับก็คือจะมาเติมเต็มในภารกิจของกองทัพอากาศเราให้ให้มีความปลอดภัย
อืม ครับ อืม
ถูกต้องครบถ้วนครับ
ครับเปิดเผยหน่อยเลยครับว่าทั้งสองท่านเนี่ย <laughs> ชื่ออะไรและทำงานอยู่ที่ไหนไงครับพี่โอครับเออ
อ่าได้ครับก็ทั้งสองท่านเนี่ยก็ก็มีพี่นาวากาศตรีชนันเชื้อเย็นนะครับเป็นเป็นกัปตันเครื่องบิน Airbus นะครับสามสามศูนย์แล้วก็สามห้าศูนย์
อืมอืม อืม อืม
พี่อีกท่านหนึ่งก็คือนาวากาศตรีเจริญชัยกลางสมุทรนะครับเป็นกัปตันเครื่องบิน
อืมอืม
Airbus เช่นเดียวกันครับเอสามสามศูนย์แล้วก็สามห้าศูนย์ซึ่ง
อืม โอ้ ก็คือยังคงทำงานเป็นนักนักบินอยู่
ยังเป็นนักบินอยู่
และก็เคยผ่านแบบเครื่องบิน Airbus สามสี่ศูนย์ของกองทัพอากาศด้วยอ๋อนี่ถือว่ามีประสบการณ์อย่างมากทีเดียว
มาเรียบร้อยใช่ครับ ถือว่า แล้วก็ประสบการณ์ของท่านเนี่ยบินเส้นทางต่างๆเนี่ยทั่วประเทศนะครับชั่วโมง
เออ เออ โอ้โหเนี่ย
เจ็ดพัน แปดพันชั่วโมง
ถือว่าเสียสละจริงนะ
โอ้โห
อ่ะพี่เรียกมาเนี่ยนะครับช่วงเวลาหลายวันไหม
ก็เรียกมาเนื่องจากช่วงนี้นโยบายรัฐบาลด้วยนะครับอย่างอย่างที่ท่านนายกต้องการที่จะขนคนไทยกลับมาเนี่ยภายในสิ้นเดือนนี้
อืมอืม อ่า เอาสิ้นเดือนตุลานี้อ่า
ฮะเราก็เลยเรียกมาตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่
อ่า
สามสิบเอ็ด ตุลา หกหก
โอ้โห
จำนวน สิบหก วันครับ
สิบหกวันนะครับนี่ผมเนี่ยนะครับมีข้อมูลอย่างนี้นะเล่าให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทราบว่าพี่ท่านแรกเนี่ยที่ชื่อว่านาวากาศตรีชนัน
สิบหกวัน ฉะนั้นครับ
เชื้อเย็นเนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าการมาครั้งนี้นะครับเป็นภารกิจที่ต้องใช้นักบินมีความรู้ความสามารถในการทำบินกับเครื่องบินแบบ Airbus สามสี่ศูนย์ เป็นการทำงานที่บินระยะทางที่ไกล
ครับ
การพักผ่อนของนักบินหรือ crew rest เนี่ยจะเป็นต้องเป็นไปตามมาตรฐานการบิน ตนเองจึงสมัครใจอาอยากอาสาเข้ามาช่วยเติมเต็มภารกิจครั้งนี้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ ครับ
เพราะเป็นเหตุการณ์วิกฤตของชาติที่เราต้องร่วมมือและช่วยกันเหลือกันวันนี้ตนรู้สึกภาคภูมิใจ นี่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 คือบทสัมภาษณ์ของพี่ชนินไอ้ชื่อชนันนะ
ฉะนั้น
อ่าแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับที่ทีมงานผมทราบมาเนี่ยครับคือนาวากาศตรีเจริญชัยก็บอกว่า ผมจบโรงเรียนในเรืออากาศสถาบันที่สร้างบุคลากรออกมารับใช้ชาติและหล่อหลอมให้ผมเป็นทหารที่ดีแม้วันนี้ผมไม่ได้รับราชการอยู่ในกองทัพเป็นอดีตทหารอากาศแต่ผมยังคงรักชาติและพร้อมเสียสละเพื่อประชาชน
นะครับซึ้งใจไหมครับ
โอ้ โอ้โหนี่ทั้งสองท่านเนี่ยครับคือยินดีอย่างมากเลยโอ้โห
ครับ นี่แหละกองทัพอากาศเรา
อืม เอออ่านะครับทีนี้มีหลายคนสงสัยว่านะครับเมื่อมาเรียกพลแล้วเนี่ยนะครับนะ
นะครับ
สิทธิต่างๆนะครับนะของกำลังพลสำรองเนี่ยมีอะไรบ้างเพราะว่าในโอกาสต่อไปอาจจะมีเรียกหลายความชำนาญอีกนะอันนี้เป็นเป็นประเภทเรื่องของนักบินใช่ไหมอ่าอ่าครับให้พี่โอเล่าฟังครับอืม
อ่า อ่าถูกต้องครับ นักบินครับ ครับในส่วนของกำลังพลสำรองที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่กับทางราชการเรานะครับก็จะได้รับสิทธิต่างๆที่กำหนดไว้ตามพรบกำลังพลสำรองไว้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของค่าเบี้ยเลี้ยงค่าพาหนะค่าตอบแทน
อืม อ๋อครับอืมอืมครับครับ อืม อืม อืม
ค่าที่พักนะครับแล้วก็ในส่วนของ
ครับ
เครื่องแต่งกายอาภรณ์ภัณฑ์ต่างๆอย่างอย่างเมื่อวานนี้ที่พี่เขามารับการเรียกพลนะครับ
แต่งกายอ๋อครับ อืม เห็นเห็นมีรูปมอบของกันเนี่ย
ก็มีมอบเป็นชุดบินไงครับเพราะว่าเดี๋ยวต้อง
เออ ชุดบินอ๋อเป็นอาภรณ์ภัณฑ์ที่เขาได้รับเออ
ต้องต้องปฏิบัติหน้าที่การบินมีชุดบิน
เออไม่รู้พี่เขาใส่ชุดได้ป่ะนะ
โอ้เราเรามีขนาดเรา
<laughs> แต่ดูแล้วหุ่นยังดีอยู่
เราเราวัดไซส์วัดขนาดเรียบร้อยครับเมื่อวานนี้
อ่า ครับ
เมื่อวานนี้ได้มีทาง คุณหมอเวชศาสตร์การบินนะครับมามาตรวจร่างกายก็มีความพร้อม
อ่ามาตรวจด้วยไหม เออ เอาเป็นไปตามขั้นตอนอืม
นะครับแล้วก็ วัด ขนาดของร่างกายแล้วก็แจกชุดบินถุงมือบินรองเท้าบินเรียบร้อยครับ
เออ เรียกว่าพร้อมทำงานอ่า
พร้อมครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็พาพี่ทั้งสองท่านเนี่ย
เออ
ไปขึ้นการบังคับบัญชากับทางผู้บังคับการกองบินหกนะครับแล้วก็ชี้แจง
อ่าในสิบในในก่อนถึงสิ้นเดือนนี้นะ
ไปตั้งแต่เมื่อวานเลยไปชี้แจงเลยว่า
แล้วโอ้โห เออ
ภารกิจของเรามีอะไรอย่างไรบ้าง
อ่า
เพื่อให้พี่ทั้งสองท่านเนี่ยได้รับทราบข้อมูลว่าจะต้องเตรียมตัวและต้องปฏิบัติภารกิจอย่างไรบ้าง
อืม ครับข้อมูลเบื้องต้นนะ อ่าโอเคก็คงจะได้เห็นภาพทั้งสองท่าน
ครับ
ช่วยกองทัพอากาศบินเร็วๆนี้เพราะว่าก็เป็นนักบินที่บินอยู่ประจำอยู่แล้ว
ถูกครับ
อ่านะครับทีนี้หลายคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะการเรียกพลกำลังพลสำรองแบบนี้ พี่โอเราเคยเรียกเหล่าอื่นมาก่อนบ้างไหมในวิกฤตอ่าอ่า
โอ้โหเรียกครับเรียกครับ ก็ก็ในช่วงเอาระยะสั้นๆที่ที่เราเห็นแล้วกันนะครับ
อ่าอ่าครับครับอ่า
ในปี หกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เราเรียกกำลังพลสำรองเหล่าช่างอากาศ
อืม
ก็คือมาปฏิบัติเครื่องบินอะไรต่างๆเนี่ยเรียกพี่ๆที่เป็น
อืมอืมอืม อืม
อดีตข้าราชการเนี่ยที่ไปทำงานกับช่างซ่อมเครื่องบินครับ
อ่าช่างซ่อมเครื่องบินนะอ่า อืมอืม
มาปฏิบัติหน้าที่กับเราห้าวัน
อืม ห้าวันอ่าเคยเรียกมาแล้วอ่าแล้วก็มีวิกฤตอย่างโควิดนี่เรียกไหม
นะครับเรียกห้าวันครับ โควิดนี่เรียกครับโควิดในปีหกสามเนี่ยเราเรียกทหารเหล่าแพทย์
อ่า อืม อ๋อ
เนื่องจากสถานการณ์อย่างที่ผมเรียน
อ่า
นะครับว่าเมื่อมีสถานการณ์หรือเหตุการณ์รุนแรงเนี่ย
ครับ
กองทัพอากาศเราพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนในทุกๆด้าน
อืม อืม
ปีหกสามเรามีโควิด
อืม อืม
เราเรียก
อืม
ทหารเหล่าแพทย์นะครับคุณหมอต่างๆเนี่ยจาก
อืม ที่ไปประจำโรงพยาบาลเอกชนลาออกไปเนี่ยนะก็กลับมาช่วยกัน
ถูกครับที่ลาออกไปแล้วกลับมาช่วยกัน
อ๋อมันก็ไม่ต่างอะไรจากครั้งนี้เพียงแต่ว่าไปทำงานในต่างประเทศเท่านั้นเองอ๋อ
ไม่ต่างเลยครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋ออ๋ออ่ะ
ครับ
ผมไหนๆจะเชิญพี่โอมาแล้วเนี่ยครับก็อยากให้เล่ารายละเอียดถึงการเรียกพลสำหรับปีนี้เลยนะฮะซึ่งเป็นประจำทุกปีที่กองทัพอากาศมีการเรียกกำลังพลสำรองเพื่อฝึกวิชาทหารและปฏิบัติราชการของกองทัพอากาศนะครับปีนี้
อ่าปีนี้นะครับ ถูกครับ
มีหน่วยไหนยังไงเรียกที่ไหนบ้างครับปีหกเจ็ดใช่ไหมฮะอ่า
อ่า ใช่ครับ ปีหกเจ็ดนี้นะครับ เราเรียกในส่วนของกำลังพลสำรองประเภทพลทหารเนี่ยสองครั้งด้วยกัน
ครับอืมอืมอืม
นะครับเหล่าอากาศโยธินนะครับ
ครับ
ที่กองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่นะครับกับอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือเรียกที่จังหวัดพิษณุโลกกองบิน
อืม อ่าครับอืม
สี่สิบหกในส่วนของพลทหารเหล่าอากาศโยธิน
โอ้ ครับนี่คือกองบินต่างจังหวัดนะอ่าครับอืม
ใช่ครับจำนวนครั้งละ สามสิบ คน
อืมเรียกหลายวันไหมครับ
ห้า วันครับห้าวันนะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นนายทหาร
ห้าวันเหมือนกันอ่าครับอืม ครับ
ชั้นประทวน
อืมอืม
ชั้นประทวนเหล่าช่างโยธา
ครับอ๋อ
อ่า เหล่าช่างโยธา
ก็เป็นสามหน่วยหลักนะในที่ตั้งดอนเมืองก็ที่ชย
สามหน่วยหลักๆครับ
นะกรมช่างโยธาทหารอากาศต่างจังหวัดกองบินสิบเอ็ดที่เชียงใหม่สี่สิบหกที่พิษณุโลกอ่านะครับประมาณเดือนไหนฮะ
อ่าถูกครับ ประมาณก็ช่วงเดือนพฤษภาถึงกรกฎาคมหกเจ็ด
ปีหน้า
นะครับ ปีหน้าปีหน้าเราวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วประสานกับผู้ที่จะต้อง
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า
เข้ารับการเรียกพลเรียบร้อย
ครับอืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของหน่วยจะต้องฝึกปฏิบัติอย่างไร
อืม อ่า
เพื่อฝึกความพร้อมเขากับทหารกองประจำการให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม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  ผมเข้าใจถูกไหมพี่โอก็คือการเรียกพลสำรองแบบแบบนี้ก็คือมาทบทวน
ทบทวน
ในการปฏิบัตินะแล้วก็ยังได้รับสิทธิต่างๆตาม
ถูกครับ
กฎเกณฑ์ทุกอย่างเลย
อ่า ถูกครับ
โอ้เพราะนั้นใครที่ได้รับหมายเขาเรียกหมายใช่ไหม
อ่าเรียกหมายเรียกครับ
เออก็อย่าได้นิ่งนอนใจเชิญมาเลย
อ่าครับ ส่วนใหญ่มีความพร้อมครับ ส่วนใหญ่สมัครใจ
<laughs> โอ
อยากกลับมาเจ้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอ่
แล้วเอ อ นี่นี่บอกเนี่ยเป็นทหารอากาศมันน่ารักแบบเนี้ยเออ
เนี่ยผมผมผมเห็นภาพแล้วผม ผมผมชอบนะครับผมผมประทับใจ
อืม
หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมไปตรวจเยี่ยมต่างๆของของการเรียกพลเนี่ย
ครับ อืมอืม
ทุกคนมีความสุขใบหน้ามีแต่รอยยิ้มเพราะว่าได้เจอเจอเพื่อนเก่าพี่ๆน้องๆที่เคยร่วมทำงานด้วยกันมา
ยิ้มแย้มแจ่มใสอ่า เออเออ เออ แหมคนเราเนี่ยเขาบอกว่า once Air Force นะ
อ่ะครับ
always Air Force forever ครั้งหนึ่งเคยเป็นทหารอากาศก็ยังคงเป็นทหารอากาศต่อไปอ่าโอ้โหเสียดายเหลือเกินพี่โอกำลังคุยสนุกเลยครับเวลาหมดนะครับ
ครับ ข้างหนึ่ง ครับ อืม
เอ้า
<laughs>
ฝากให้พี่โอฝากถึงนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังรวมถึงน้องๆนะครับที่อาจจะได้รับหมายเรียกกำลังพลสำรองก็อย่าได้กลัวอะไรแต่อย่างใด
ครับ
ถือว่ามาทบทวนกันนะครับเชิญเลยครับ
ครับ ครับ ครับก็ในส่วนนี้นะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นกองทัพอากาศหรือว่ากรมกำลังพลที่รับผิดชอบในเรื่องของกำลังพลสำรองนะครับเราก็ปฏิบัติหน้าที่ให้ทุกคนเนี่ยมีความพร้อมจริงๆภารกิจของกองทัพอากาศของเรานั้นน่ะทุกคนทราบดีว่ามีความจำเป็นและมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับกำลังพลที่เรามีอยู่เนี่ยเราสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้
อืม อืม
ตามสภาวะการหนึ่งนะครับแต่เมื่อไหร่ที่มีสถานการณ์หรือมีเหตุ
ครับ อืม อืม
อะไรที่ที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ย
ครับอืม
เรามีกำลังพลสำรองที่คอยเติมเต็มภารกิจของ
อืม อืมอืม
ของข้าราชการประจำของเราอยู่
ครับอืม
และเราก็ดูแลในเรื่องของสิทธิประโยชน์เรื่องที่พักเรื่องอาหารเรื่องการฝึกเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
ครับอืม อืม อืมครับ
เราดูแลอย่างดีนะครับแล้วที่อยากจะเชิญชวนก็คือ
อืม
ทหารมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดนะครับเรามีอาชีพให้เรามีงานด้าน
อืม
การป้องกันประเทศนะครับและเรายังดูแลเรื่องสิทธิต่างๆด้วย
ครับ อืม อืม
การสร้างความภาคภูมิใจของ
ครับ
การเป็นคนไทยเนี่ยผมว่ามันมีความจำเป็นและสำคัญนะครับจิตสำนึกของแต่ละคนเนี่ยในการที่รักชาติ
อืม ครับอืม อืม อืม
ศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยผมว่าอยู่ในจิตใจของคนไทยทุกคนอยู่แล้วนะครับ
ครับอืม อืม ครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่หลายประเทศก็อยากเป็นเหมือนเรานะครับอ้าวครับวันนี้เสียดายเหลือเกินเวลาหมดแล้วครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่โอเป็นอย่างสูงครับ
ครับ โอ้ ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
โอกาสหน้าเราคงจะมีประเด็นคุยกันใหม่นะครับ
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าครับ
อืม อืม